โรงเรียนบ้านกระเดาอุ่มแสง ตั้งอยู่ที่บ้านกระเดาหมู่ที่ 5 ตำบลดู่ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 162 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน ผู้บริหารโรงเรียน นายเวโรจน์ทองเถา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ บริหารงานโดยใช้โมเดลการบริหารจัดการเรียนรู้ Smart KDS Model โรงเรียนยุวเกษตรอินทรีย์ เด็กดีแปรรูปผลิตภัณฑ์สร้างอาชีพ สร้างองค์ความรู้มุ่งสู่การพัฒนา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริหารงานตามศาสตร์พระราชา หลักการทรงงาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา การพัฒนานวัตกรรม ยุวเกษตรอินทรีย์ เด็กดีแปรรูปผลิตภัณฑ์สร้างอาชีพ เป็นนวัตกรรมที่ทางโรงเรียนจัดทำขึ้น โดยการบูรณาการเข้ากับหลักสูตรเพิ่มเติม กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนใช้รูปแบบการทำเกษตรแบบอินทรีย์ โดยการชูความโดดเด่นของข้าวหอมมะลิ ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ จากแปลงนาสาธิตเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงของโรงเรียน มาสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าว ส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน สร้างทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ การเรียนรู้อย่างมีความสุข ส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จากการทำเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรดังนี้ 1. การทำเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร การทำปุ๋ยหมักจากฟางข้าว การผลิตปุ๋ยอินทรีย์และฮอร์โมนชีวภาพ การผลิตยาปราบแมลงสมุนไพรชีวภาพ การทำนาแบบอินทรีย์ ปลูกข้าวหอมมะลิและไรซ์เบอร์รี่ การเลี้ยงปลาในนาข้าว การเลี้ยงหอยเพื่ออาหารกลางวัน การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปูนา การทำแปลงผักอินทรีย์ การเพาะแหนแดง และอุโมงค์ผักปลอดสารพิษ การแปรรูปผลิตภัณฑ์สร้างอาชีพจากข้าวอินทรีย์ของโรงเรียน มีดังนี้ การสีข้าวแปรรูปเป็นข้าวกล้อง ข้าวกล้องงอก ข้าวกล้องหอมมะลิสด การแปรรูปข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ ทั้งหมดถูกบรรจุในระบบสุญญากาศ การผลิตแป้งข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ ได้แก่ ขนมทองม้วน ขนมปั้นขลิบ ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากข้าวกล้องอินทรีย์ ได้แก่ ขนมเทียน ขนมแพนเค้ก ขนมเปี๊ยะสด ขนมโมจิ ไอศกรีม ซาลาเปา ปาท่องโก๋ และมีผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรอินทรีย์ได้แก่ ชาตะไคร้ ชาใบเตย ชาข้าวขาว นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ เช่น น้ำมันรำข้าวอินทรีย์ สบู่น้ำมันรำข้าวอินทรีย์ เป็นต้น ผลงานจากการบริหารด้วยนวัตกรรมของโรงเรียน ปรากฏผลสำเร็จดังนี้ โรงเรียนผ่านการเข้ารับการประเมิน คัดเลือกโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 4 ดาว ปี 2564 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ O-NET คะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ คะแนนสูงสุดลำดับที่ 1 ของกลุ่มเครือข่าย และลำดับที่ 2 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ได้คะแนนเฉลี่ยสูงสุดลำดับที่ 1 ของกลุ่มเครือข่าย และลำดับที่ 5 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 นักเรียนเข้าร่วมการจัดนิทรรศการ การแสดงผลงานทักษะอาชีพ ต้อนรับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และคณะติดตามโครงการโคกหนองนาโมเดล ณ วิสาหกิจชุมชนข้าวบ้านอุ่มแสง จังหวัดศรีสะเกษ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ กิจกรรมการประกวดแปรรูปอาหาร และกิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ จากการดำเนินงานพัฒนานวัตกรรม ยุวเกษตรอินทรีย์ เด็กดีแปรรูปผลิตภัณฑ์สร้างอาชีพ เป็นนวัตกรรมที่โดดเด่น และเห็นผลเป็นรูปธรรม นักเรียนได้รับทั้งความรู้ ประสบการณ์ ต่อยอดทักษะอาชีพ แบ่งเบาภาระครอบครัว สร้างรายได้ระหว่างเรียน และยังเป็นนวัตกรรมที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับสถานศึกษาอื่นนำไปบูรณาการการจัดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี